หลักการพื้นฐานนะครับ หลักการพื้นฐานของการประกันภัยนะครับ เวลาที่เรารู้แล้วว่าการประกันภัยมีที่มายังไงนะครับ การประกันภัยมีความหมายยังไง การประกันภัยเนี่ยมีกี่ประเภทนะครับ แล้วภัยที่สามารถรับประกันได้เนี่ยมีลักษณะแบบไหน อันเนี้ยเราถือว่าเรามีความเข้าใจเรื่องของการที่จะเอาการประกันภัยเนี่ยนะครับ มาใช้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องกลับไปดูที่ conceptual ของมันว่าการประกันภัยเนี่ยถ้ามันจะดีจริงเนี่ยหลักการพื้นฐานของมันเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ มันแบบเป็น win-win situation หรือเปล่า หรือมันเป็นการเอาเปรียบอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า มันก็เลยจะต้องกลับมาศึกษาว่าพื้นฐานของการประกันภัยเนี่ยเออมันดีจริงมันน่าเอามาใช้ในการวางแผนประกันภัยหรือเปล่า อันนี้ก็คือตอกย้ำให้เรารู้ว่าการวางแผนประกันภัยเนี่ยมันมีหลักการและหลักการเนี้ยมันเป็น win-win situation ระหว่างคนขายกับคนใช้หรือเปล่านะครับเราเอามาดูนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นหลักส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยนะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยจะเอาประกันภัยอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีส่วนได้เสียในทรัพย์สินนั้นก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหลายอย่าง ถ้าเราเอาประกันภัยอะไรก็ได้เนี่ยมันจะเกิดแบบ การจงใจทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ การหากำไรจากแบบการประกันภัยนะครับนั้นหลักการข้อแรกเลยนะครับ คนที่จะเอาประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียในวัตถุที่เอาประกันภัยนะครับ